ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า ผัดแห้งๆทำยังไงให้อร่อยและน่ากิน มาเริ่มจากทอดใบกะเพรากันก่อนเลยจ้า ทอดให้กรอบเลยนะคะ พอทอดกรอบแล้วเราก็ตักเขาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไข่เยี่ยวม้าไปทอดต่อเลยจ้า ไข่เยี่ยวม้าก็ทอดให้กรอบๆแล้วก็สุกๆนะคะ พอทอดได้ที่แล้วเราก็ตักมาพักไว้ก่อนเหมือนกันนะคะ นำพริกกระเทียมที่โขลกเสร็จแล้วลงไปผัดกับน้ำมันให้ร้อน เพื่อที่จะเตรียมผัดกะเพรากันต่อเลยจ้า เมื่อพริกกระเทียมหอมได้ที่แล้ว เราก็เอาหมูลงไปนะคะ แล้วก็ผัดผัดให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆจนหมูออกเป็นสีขาวๆ แล้วเราก็ปรุงนะคะ ตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มมีสีขาวแล้ว ก็ปรุงกันเลยค่ะ ซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสเขียวค่ะ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล 1 ช้อนชาจ้า ไม่ต้องหวานมากนะคะ คลุกคลุกคลุกคนคนคนให้เข้ากันเลยจ้า เราจะใส่ให้มีสีสันนิดนึง เติมซีอิ๊วดำหวานลงไปเพื่อที่จะได้เป็นสีสันที่สวยงามขึ้นมา ให้เข้ากันกับไข่เยี่ยวม้าของเรานะคะ ก็ผัดผัดให้เข้ากันไปเลย จากนั้นก็เอาใบกะเพรา ลงไปจ้ะ ใบกะเพราที่ เป็นใบกะเพราสดที่เราไม่ได้ทอดกรอบนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน สักหน่อย จากนั้นเราก็จะเอา ไข่เยี่ยวม้าลงไป ผัดให้เข้ารสชาติกัน สีสันสวยงามเลยค่ะ ลองตักมาชิมดูนะคะว่ารสกลมกล่อมได้ที่หรือยัง ถ้าได้ที่แล้วเราก็นำไข่ลงไปผัดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่คือหน้าตาของผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าผัดแบบแห้งๆนะคะ เอาราดกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลย ลองทำกินกันดูนะคะ ทำขายก็ดีจ้า มีรายได้เพิ่มด้วยนะ อร่อยสุดๆเลยจ้า